สวัสดีค่ะส้มมารีนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวส้มจะมาทำวิดีโอถามตอบนะคะ ที่ส้มได้เคยแบบว่าให้ทิ้งคำถามกันไว้ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยถามคำถามกันเข้ามาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่า จะเป็นใน YouTube หรือทางใดต่างๆนะคะ เดี๋ยวส้มจะเอามาตอบในวันนี้ละค่ะอ่ะคนแรกนะคะเขาถามว่าตอนเด็กๆ9ถึง12 ขวบไปอยู่ที่ไหนมาเหรอ9ถึง12 ขวบไม่รู้ทำไมถึงอยากรู้ในช่วงวัยนี้นะ ก็อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ9ถึง12 ขวบ จริงๆ อยู่เชียงใหม่ตั้งแต่ 5 ถึง 16 ขวบเลยค่ะ ก็อยู่นานมากเลย หลายคนถามมาเมื่อไหร่จะได้แสดงละครอีก หรือว่ามี จะได้กลับมาเล่นละครอีกไหม ก็มีค่ะ เพิ่งถ่ายกันไปเลยนะคะ ชื่อเรียกว่า Ugly Duckling นะคะ เล่นในเรื่องที่ชื่อว่า Pretty Girl ซึ่งในซีรีส์ชุดนี้จะมี4เรื่องด้วยกัน ก็เดี๋ยวรอติดตามดูได้นะคะ ช่อง GMM 25 ค่ะ มีถามว่า จะทำ Street Taste อีกไหม ถ้าทำอีกนานไหมรอดูอยู่นะ ก็จริงๆถามว่าจะทำอีกไหมทำค่ะ แต่ว่า จะได้ดูกันเมื่อไหร่เนี่ย ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วงแบบว่าเลือกประเทศกันอยู่ เพราะว่ามันเป็นรายการที่เราจะไปกินต่างประเทศใช่ไหมก็รอดูกันได้นะคะ เดี๋ยวทำอีกแน่นอนค่ะ แล้วก็รวมถึงพี่ส้มใช้กล้องรุ่นอะไรถ่ายรูปลง Instagram คะ
6.5 hours later.
จริงๆใช้เยอะมากเลยอ่ะ ก็ถ้าหลักๆเลยนะ ก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะ ก็จะกล้องโทรศัพท์ iPhone 5s ธรรมดา แล้วก็ กล้องอย่างอื่นก็จะมี Canon มี G7X นะคะ แล้วก็มี Olympus นะคะ EP5 ค่ะ ก็ลองไปศึกษาดูกันได้ชอบแบบโทนไหนอะไรเงี้ยลองไปดูกันได้ค่ะ แล้วก็ บางรูปที่แบบมีคนถ่ายให้ส่วนใหญ่มักจะเป็นรูปที่มีพวกพี่ๆตากล้องเขาถ่ายให้อะค่ะ ก็เป็นกล้องของคนอื่น อันนี้ก็ตอบไม่ได้ว่ารุ่นอะไรถามว่า พี่ส้มทั้งเรียนทั้งทำงาน จบเกียรตินิยม มีเทคนิคในการเรียนแล้วก็การแบ่งเวลายังไง เรื่องของการแบ่งเวลามันเป็นเรื่องของการที่เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่น สมมติว่าเวลาเราทำงานเราก็ต้องตั้งใจทำงาน แต่ในขณะนั้นในขณะที่เราต้องเรียนไปด้วยเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า อาจารย์สั่งอะไรบ้าง ต้องส่งเมื่อไหร่ทำยังไง หรือเรามีเพื่อนคนไหนช่วยเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนแบบเราก็ต้องแบ่งให้ถูก แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ม.รังสิตเขาจะให้เราสามารถเลือกวิชาเลือกวันเลือกเวลาแบบเลือก sec ได้ว่าเราอยากจะจัดตารางเรียนของเรายังไง เลือกจัดตารางเรียนให้แบบหลาย ๆ วิชามันอัดมาอยู่ในวันเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสมมุติว่าเรียนจันทร์อังคารพุธ3วันนี้อัดเลยตั้งแต่9โมงเช้ายัน6โมงเย็นอะไรเงี้ยก็จะแบบอัดเรียนเต็มๆแล้วก็วันไหนว่างก็ให้ว่างไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ร้อนจัง พี่ส้มมีไอดอลเป็นใครเหรอคะไอดอลที่พี่ชอบมากๆและติดตามเขาตลอด โอ้ตอบง่ายมาก Taylor Swift ค่ะ หลายๆคนที่ถ้าเกิดติดตามส้มมานานก็จะรู้ว่าส้มเนี่ยชอบ Taylor Swift มาก แบบชอบมากจนถึงขั้นแบบว่าอยากเล่นกีตาร์เป็นก็ฝึกเล่นกีตาร์เพราะคนนี้เลย ก็ทำให้เล่นกีตาร์มาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ชอบมาก มีอะไรอีก มีหลายคนนะคะที่ถามมาเรื่องของเวลาแบบอัปโหลดคลิปใน YouTube ก็จะมีคนถามว่าใช้กีตาร์รุ่นอะไร ใช้ไมค์ยี่ห้ออะไรนะคะ โอเค ไปหยิบอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวมาบอกนะ มาแล้วนะคะอ่ะโอเค เริ่มจากตัวไหนก่อนดี มีตัวนี้นะคะ Audio Technica นะคะ ก็จะเป็นรุ่นอะไรวะ AT 2020 USB นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้แล้วสะดวกมากเลย เพราะว่ามันเป็น USB ค่ะ คือปกติแล้วเวลาคนเราอัดเสียงเนี่ยมักจะอัดเสียงโดย ใช้แบบว่าไมโครโฟน มีสายไมค์แล้วต่อเข้า sound card ใช่ไหมแล้วก็เอา sound card เนี่ยต่อเข้าคอมอีกทีหนึ่งซึ่งมันก็จะยุ่งยาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลย เพราะว่าต่อเข้าคอมทีเดียวตึ๊กก็ใช้ได้เลย ง่ายมากนะคะ สะดวกสบายแล้วก็ราคาก็โอเคค่ะ ประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 นะคะ โอเค คุ้มค่า ทุกนาทีดูทีวีสีช่อง 3 ไม่ใช่ เอาละค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งที่ใช้ อันนี้จะใช้ในคลิป พบกันใหม่ที่หลาย ๆ คนชอบนะคะ แล้วก็ฝากไว้ แล้วก็รู้ทั้งรู้มั้งคะ ถ้าจำไม่ผิด ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือภูมิใจนำเสนอเลยตัวนี้นะคะเน่พอโฟกัสแล้วสวยงามเหลือเกิน ตัวนี้นะคะ Neumann 103 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยราคาก็จะค่อนข้างสูงอยู่ในแบบราคาหลักหมื่น หลายหมื่นค่ะ มีคนถามมาว่าอยากให้แบบแนะนำร้านด้วยว่า ร้านที่แบบว่าใช้ซื้อพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อที่ไหนก็ จริงๆ ถ้าให้แนะนำร้านกิมเล้งออดิโอค่ะ ลองไปหาข้อมูลกันได้ เขาก็มีแบบหลากหลายสาขา อย่างส้มก็จะไปซื้อแบบสาขาฟอร์จูน พี่เขาก็แบบว่าแนะนำดีมาก พี่ที่อยู่ร้านเขาชื่อพี่ไบร์ทนะคะ แนะนำได้ดีมาก มีปัญหาอะไรโทรหาพี่แกได้ตลอดเลยแบบว่าเสียบเข้าคอมเสียงไม่มาทำยังไงดีโน่นนั่นนี่โทรหาได้ตลอดเวลา ดีดีอ่ะ ขอค่าโฆษณาด้วยนะ thank you แล้วก็เรื่องของกีตาร์นะคะ ส้มใช้กีตาร์ Taylor ค่ะ ก็จะมีหลายตัวเลย Baby รุ่นที่เป็น Signature Taylor Swift นะคะ บอกแล้วว่าบ้ามาก แล้วก็ ตัวอื่นก็จะมีทั้ง Taylor เป็น GS Mini ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งซื้อเลยก็จะเป็นตัวใหญ่ค่ะ ตัวรุ่น C 414 CE นะคะ ก็ Taylor เหมือนกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น Martin ค่ะ เป็น Little Martin ในบางคลิปที่ใช้แต่แบบน้อยมากไม่ค่อยได้ใช้ Little Martin เท่าไหร่ ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบเสียงของ Taylor มากกว่า เพราะมันจะดูแบบงุ้งงิ้งแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงกว่าค่ะคำถามนี้เป็นคำถามที่ ยอดฮิตมากแบบไม่รู้ทำไมถามกันมาเยอะจังเลยนะคะ ในเรื่องของ ส่วนสูงของอีชั้นนะคะ ดูจะเป็นเรื่องแบบระดับชาติมากเลย โอเค อีฉันจะตอบนะคะเลยขอให้หยุดไว้แค่ตรงนี้อย่ามาถามอีกไม่งั้นจะโกรธแล้วนะ เออโอเค ส่วนสูงของอีฉันนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 160เซนติเมตรค่ะน่าทนุถนอมมั้งไม่รู้เหมือนกัน ตัวเตี้ยมากเลย โอ๊ยอายไปเปลี่ยนคำถามแล้วกันนะคะ พี่ส้มตัดผมร้านไหน น่ารักจัง ใส่คอนแทคสีอะไร ตัดผมร้านไหนจริงๆตัดหลายร้านมากเลยก็สับไปสับมาแล้วแต่ค่ะแต่ถ้าร้านล่าสุดที่ตัดก็จะเป็นร้าน The Lounge นะคะอยู่ที่ K Village ค่ะแล้วก็ ใส่คอนแทคเลนส์สีอะไรนี่นะคะไม่ได้ใส่ จริงๆใส่สีใสเพราะว่าเป็นคนสายตาสั้นนะคะสั้นประมาณ225 250ประมาณนี้น่าจะเพิ่มแล้วแหละแล้วก็ใส่ในสีใสค่ะไอ้ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี่คือคุณพ่อให้มาล้วนๆนะคะแต่จริงๆคุณพ่อตาสีเขียวนะไม่รู้ได้ตาน้ำตาลมาจากไหน โอเคก็ตอนนี้ก็มีคำถามประมาณนี้นะคะใครที่อยากรู้อะไรอีกก็สามารถแบบว่าถามข้างล่างได้เลยโอเคใครอยากจะติดตามส้มต่อนะคะก็นี่เลยก็กด subscribe กันด้วยนะคะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย